มาตามมา
สวัสดีครับพี่น้องผมสิพาไปยามตรงมานี่ ไปยามตรงหลังจากฝนตกแล้วไปเบิ่งภาพบรรยากาศเฮาเฮ็ดตรงเฮ็ดยางไว้ไป ไปบานี่หมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับพบพ่อกับอุปกิจแนลอีสานบุกเบิก ทินเขางามน้ำคำนาดีประตูสู่ดินแดนนงไม้เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนะคำ ไปดำไปเร็วๆพุ่น ย่างมาเข้ากล้องบ่เหรอ เบิ่งวิถีชีวิตนี่พี่น้องภาพบรรยากาศสดๆเลยต่อครับตอนนี้ อยู่ทงไห้ทงหน้ากบตวนลงบาดนี้ สิไปกับพญาพัฒน์พระเอกช่องเฮาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ไปยามตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
พาไปเบิ่งได้บ่เนาะปลาซิวพอได้ก้อยดิบๆ ไปครับพี่น้องภาพบรรยากาศเขาก็งามแล้วครับนี่ สมคำลำคำลือทินเขางามน้ำคำนาดีครับ ประตูสู่ดินแดนนงแม่เพจเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆ เสียงเขียด
เป็ดเป็ดไก่โอ้งามครับ
แม่นครับเบิ่งพี่น้องครับเขาก็ เขาก็งามอยู่ดอกหญ้าก็คัก <laughs> เขาก็งามหญ้าก็คักสิไปยามลียามตรงพี่น้องตอนนี้ครับ พุ่นเสียงไก่ป่าคันแยกๆอยู่
โอ้ยครบไป เดี๋ยวฉะนั้นนี่วะ
กบกบบ่นะพัด
นั่น
ไปได้บ่ยะนี่
ได้โอ้โหโอ้โหฟาดพุ่นเหรอวะ
กบบ่
เออโอ้ย
โอ้ยคุบเอากันนะ
พวกที่นี้มีน้ำเลย
คุบซ้อพี่น้องเบิ่งกันนะ
ที่นี่หมุนมาสิ
เบิ่งพี่น้องเขางามครับ อือหือ
ขี่ลงดิ
ไปได้บ่เนาะมัน
ได้ได้ได้
ลมเถอะเนาะเนาะ
ค่อย
อดใจรอพี่น้องที่พาไปยามตรงพี่น้อง บูปลาเข่าปลาน้ำไปแล้วตอนนี้
หน้าผู้ซอย
หน้าผู้ซอยครับมึง พยาบาลที่พาไปยามฮือ เกือบจมบาดนี่ ไปได้บ่ล่ะบาดนี่ อึบโอ้ยพี่น้องเกือบจมแล้วล่ะ ไอ้ อึบ โอ้ยพุ่นพี่น้องเขางามคัก ดำไป
ตัวหัวมัน
ท่วมหัวเงียนมือพุ่นน้ำมันนี่ฝนตกคักแดดกำลังสิออก ตกเบิดมือเบิดขึ้นได้พี่น้องเมื่อคืนนี่เช้านี้ที่
ยามไป
วันที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ทำการอุปคิชแนลสิพาไปยามตรงยามลี
พูดถ้าพูดกำลังยาม
เบิ่งป่าซิวสดสด
ไว้ถ้าคนถ้าคนกำลังยามอยู่
เบิ่งทางพุ่นก็กำลังยามครับพี่น้องบ้านเฮา ขวาเด้อทางนั้นคันได้หลายนั่น ไม่กินเหล้าน้ำเด้อ เอาปลาซิวมาแลกเราน้ำอุปคิชนี่
ถ้าพูดมันก็ลงหลายเด้
โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไห้ทงหน้า ตามวิถีชีวิตอีสานของเฮาล่ะครับตอนนี้
หญ้างัวก็หลาย
หญ้าให้งัวก็หลายเลี้ยงงัวพร้อม นี่คือภาพบรรยากาศสดๆวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่ทำการอุปคิชแนล มาหยามตรงครับตอนนี้ พระเอกช่องเฮาย่างน้ำหนาครับพญาพัฒน์ครับ อันอันทางนั้นให้น้ำแน่เด้อ ได้บ่เยอะนี่ หลายบ่
หลายไหม
เอาพี่น้องพุ่นน้ำบรรยากาศไหล
ปลาแล่นยาวๆยาวๆอยู่นะ
ป่าแลนยาวๆอยู่พี่น้องเอา
ปลา
มาหอดมองเขา
เดี๋ยวนะ
เบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศครับ
เบิ่งเบิ่งไทยเบิ่งเป็นมูลมูลอยู่
พี่ครับพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่
ปลา
ลงแล้วพี่น้องลงแล้ว
แล้วอย่าอย่าฟังงานไปทำมันลูก
ลงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวนี้
ปลาอู้เราคือบ่ตรงเบิดว่ะ
ป่าบักหลายเลยพี่น้องนี่พี่พุ่นขาวครับผาแยงอยู่ นี่คือภาพบรรยากาศครับตอนนี้สดๆเลย
เป็นมูลมูลอยู่เห็นไหม
เบิ่งพี่น้องเอ้ยตั้งกล้องไว้เลยเฮาบ้าน
อีสานบ้านเฮาแม่ง
อีสานบ้านเฮาอยู่คู่ก็มียามมาสองสองหม่องแล้วนี่หม่องที่สามนี่พี่น้องนี่ เฮ็ดไว้ ไปนะพัดลงไปข้างพุ่นกันนะพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาขาวชั่วโมงนั่นโอ้ย แล้วคือบ่ตรงไปเบิดวะ
จากเด้อบ้าน
ถ้าตรงไปเบิดได้การได้หนึ่งเนี่ยโอ้
พี่น้องครับนี่ภาพ
ยามยามยามขึ้นเลยมันจะเน่า
เออเน่าเด้อเอาซ้ำเอาได้นั่นฝนมานี่
ดึงขึ้นมองมันใต้ท่อก็ดึงขึ้นไปนั่น
เบิ่งพี่น้องครับภาพบรรยากาศป่ากำลังลงพี่น้องเอ้ย
โอ้มึงเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
ตาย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 
ป่ากำลังลงเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลุดยางเลยอีพอเลย
ปาดหล่นยางเอาขึ้นมาใส่ซ้ำให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะพัด ภาพบรรยากาศเดี๋ยวผมจะไปยกไฟ
เอาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำมาน้ำ มึงเนี่ยหล่นซ้ำ
โอ้ยหล่นซ้ำเหรอพี่น้องเอ้ย เอาภาพบรรยากาศหล่นซ้ำพี่น้องตอนนี้สดๆเลยเด้อ เอ้ย คักเนี่ย มโหฬารบักโบ้บักแตงพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา
แต่ไปไม่ใช่ก้อนรุ่น
โอ้ยเอาใส่ใส่คู่เฮาพี่บ่
เออ
พี่น้องครับ ภาพบรรยากาศพี่เต้นโดงๆโยเสียวไป ใส่คู่ละล้นละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
พี่ครับโอ้ยเต้น กว้างกันพี่น้องพี่ เทลงก่อนไปเอาอีกก่อนหลายครับโคตร ปลาซิวพี่น้อง ก้อยสดๆบาทนี่
เดี๋ยวเราไปสุดๆบ้านได้
เนาะ พุดพุ่นลงอีกแล้วนะพัดโอ้ยพุ่นนะ
โอ้ได้เป็นหาบ ได้เป็นหาบเว้ย นี่ไง ทะเลสุดได้เป็นหาบ
เอ้ยคักเนี่ย
เราคือตรง
ที่เฮ็ดสมปลาหน่อยคักเลยเนาะ
เดี๋ยวละ
คือบ่ลงเหรอพี่พี่ครับ
เอาไป
พอดีได้เป็ดมาเลี้ยง
เดี๋ยวกัน
พี่น้องครับเอ้ยบักคักบักโม่บักแตง
เดี๋ยวยังยังอีกสองมอง
ยังอีกสองมองพี่น้องอันนี้มองแรกไอ้นี่พี่น้องนี่ยามนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับอุปกรณ์ใช้แนว ดึงสดๆอยู่ข้าหนองก็ได้ตัวพี่น้องนี่ดึงเบิ่งกันนะกินดิบๆเลยบ่ต้องกินหยังนี่ครับ เซ็ตออกแล้วก็กินรสนี่
แซ่บ
แซ่บๆนี่กินเลยนี่ปลอดสารนี่
ปลอดสาร
ปลอดสารนี่พี่น้องนี่ดึงเลย
ครับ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 
คักคัก พวกพ่อก็อุปกรณ์ครับมายามตรงยามนี่กินสดๆให้พี่น้องเบิ่ง เต็มซ้ำเต็มอ่างพี่พี่น้องเต็มกับคู่กะละมัง เทให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลยนี่ อืม ได้หลายครับพี่น้องหลังจากพายุเขา ครับ พี่น้องครับ นี่ครับ คัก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  ภาพบรรยากาศพี่น้องทงไห้ทงหน้า
โอ้ยมึงเนี่ยพูดแล้วมึงเนี่ย
พุ่น พระเอกช่องเฮาพ่อยพัฒน์
โอ
พุ่น
้
ผมดึงกัดหัวเลยเด้ตัวหนึ่งนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปก้อยกิน
แม่นแม่นดึง ติดตาม ผมดึงเป็นโตเลยบางหันสดๆเลย
กดไลค์กดแชร์ นี่แม่นี่แม่พี่น้อง
ให้กันนะพัดดึงดึงให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
หูดสิไหมครับ
หวดหวดหวดเจ็ดออก เอ้ยกินสดๆให้พี่น้องเบิ่งเลย
คักคักคัก
บ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้สร้างภาพนี่คือภาพบรรยากาศทงไห้ทงหน้าอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชีวิตของ ผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ เฮ็ดตรงเฮ็ดลีไว้ก็ได้กินปูกินปลาพี่น้องยามฝน
โอ้ลงคักลงคัก
ลงคักเลยครับพี่น้องภาพบรรยากาศน้ำไหลเขียดจะหน้าห้องแอปปลาซิว ปลาซิวกำลังไหลลง
เดี๋ยวมาแลกปลาไง
นี่คือตรงเฮ็ดง่ายๆครับบ่ได้เฮ็ดอลังการเฮ็ดเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนอกนั้นก็ปล่อยธรรมชาติลงไป นี่ครับพี่น้องภาพบรรยากาศเด้อนี่ ที่ทำการอุปกรณ์ชแนลอีสานบุกเบิกครับ เฮากับทั้งนี้เฮาก็เอาหญ้ามาปกไว้
ชีวิตวิถีอีสาน
ให้นำ วิถีชีวิตอีสานของเฮาครับ นี่คือกระดูกสันหลังของชาติ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่เขาว่าครับนี่ ปลากัน
อุ้ยลงคักลงคัก
ไหลลงครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเบิ้งเลยครับนี่ภาพบรรยากาศ
มูมูลงเลยนะ
เต็มกับคู่นี่ครับบ่ได้สร้างภาพเต้นดงๆแล้วกินสดๆพร้อม ผักบุ้งหลงเหลงพุ่น ผักบุ้งก็มีเขาก็งาม ทางนั้นก็ยามพุ่น ยามตรงยามดีพี่น้องเดี๋ยวนี้
โอ้คักคักคัก
คัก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 คุณพระเอกช่องเฮากำลังเตรียมการเสียป่าป่าใหญ่ลงเด้อบาดนี่อันลีง่ายๆครับนี่พี่น้องลีง่ายๆเขาเอื้นลี
โอ้ยมาพี่มาพี่
ไปพุ่นอีกแล้วบ้าบาดนี่
มา
พี่น้องครับ
เต็ม
ทางนั้นก็เต็มอีก ไปเอาอีกก่อนพี่น้อง
นี่สู้ใส่บ่เนาะ
มีขู่ใส่บ่เนาะเนาะ เอ้ยมาคักมาเนี่ยเดี๋ยวบักโม่บักแตงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศ
โอ้ปวดแล้วพอแล้ว
ภาพบรรยากาศเว้ย
จับไปน้ำเนาะ
คักเถอะน้อเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน
ตั้งไว้ตั้งไว้โอ้ย
เอา มาเลย เอ้ยพี่น้องเลย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยเอ้ยไปปิ้งบานนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยครับนี่ พี่ครับพี่น้อง
คนเตี้ยนออกกับพ้องนั่น
เบิ่งกันนะพี่น้องเต้นดงๆเต้นเก็บเอาบานนี่เฮ็ดจังไดเราไปเทใส่คู่เนาะ เอ้ยปลาขาวเอ้ยไปเทใส่คู่กันพี่น้อง
ยายยาย
เต้นลงน้ำเบิดแล้วล่ะ ตายแล้วไปเทใส่คู่มือลงนี่ซะเนาะมือกว้างกันเลย เบิ่งพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศที่เทใส่คู่ให้พี่น้องเบิ่งบานนี่ คักขนาด เอ้ยเต้นดงๆเด้งๆอยู่บาน
ต้นผู้บาดอ๋อน้ำมือก็มีเต็มอยู่เพี่ย
เอา
ควายทีมของนั่นพูด
เห็นบ่นภัสเบิ่งอยู่กว้างกันนะเห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นบ่นี่เทเทเห็นบ่นี่
เห็นเห็นเออเห็นขาวอะไรป้าด
เอ ยเต้นดงๆเบ้อ
พูดแต่ว่าล้นคู่เลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยล้นคู่บ่นี่ คัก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  เอ้ย คักเถอะเนาะเนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพุ่นครับพี่น้อง
มีอีกมีอีก
มีอีกเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปอีกหม้องนึง
พบพ่อกับอูเพื่อชแนลอีสานบุกครับตอนนี้ ภาพบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้ามายามตรงยามลีหลังจากพายุเขาพุ่นหิวจนบ้ากว้างแบบบัน ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามเราชมแล้วก็ ให้กำลังใจอูเพื่อชแนลอีสานบุกเบิกมาตลอดครับคลิปนี้มายามตรงยามลีหมานครับพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ